ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับมือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆเลยทีเดียวพร้อมใช้งาน รถพยาบาลใช้นะครับใช้น้อยดูแลดี มีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับชุดแต่งนี่ของแท้เบิกศูนย์นิสสันเลยนะครับ คุ้มมากๆครับ สวยกิ๊บเลยทีเดียวเป็นนิสสันซันนี่นีโอ 1.6 เกียร์ออโต้ครับปี 2003 ภายในก็ยังสวยครับเบาะหนังสีครีม ภายนอกก็สวยครับสีสันสวยงามสีเต็มร้อยเลยทีเดียวสีบอลทองเดิมๆโรงงานครับ คันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวครับขี่เที่ยวขี่ใช้งานกันได้สบายๆราคาเงินสดครับอยู่ที่ 79,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่ามากครับตัวรถก็รูปทรงสวยงามบอดี้สวยๆ สภาพดีด้วยครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนๆ 91/95 ภายในก็สวยครับลายไม้ทั้งคันสุดหรูไปเลยทีเดียวครับสไตล์ VIP กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับประตูเซ็นทรัลล็อก นะครับภายในสวยๆ มีแอมปีให้ด้วยครับมีชุดเครื่องเสียง เป็นเบาะหนังครับหน้าต่างไฟฟ้าตัดแผงสวิตช์ลายไม้สวยๆตามนี้เลย เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับภาษีมกรา66ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปอ่านได้ที่ใต้คลิปเช่นกัน สามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่ครับโรงพยาบาลคลองสามวากทม ก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับภายในยังสวยสภาพดีพร้อมใช้งาน ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับไม่มีชน พวงมาลัยหุ้มมาแล้วนะครับ พร้อมใช้ได้เลยภายในยังสวยสะอาดหรือไปใช้งานกันได้คุ้มๆเปิดมาที่ 79,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ